ไว
นี่มีกฎอะไรเปล่ามีกฎอะไรหรือเปล่ามีกฎอะไรหรือเปล่า มีกฎอะไรหรือเปล่า อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ้าวเข้าใจแล้วเพื่อนเข้ากลางเดี๋ยวแล้วเพื่อน
ไอ้เป็ดมาอีกแล้วไอ้สัตว์เนี่ย
เกณฑ์การแต่งตั้งของตล
ใช่กูต่อให้มึงเลยนะ
ให้ขอรับสิทธิ์
ต่อบ้านมึงดิ
ในการเบิกจ่าย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าขนย้าย สิ่ง
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แต่อย่างใด
I'll find you.
พิมพ์อะไร
เป็นที่ป่าทำมาแหละ
ต่อต่อ ต่อนี้สามคำได้ไหม
ไปไหนไป
ไหน
ต่อจากตรงนี้
เยอะเกินไป แม่งเยอะเกินไป
ตัวและครอบครัวแต่อย่าง
ถามไม่ถูกแล้วนะนี่
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
ได้
แค่นั้นเอง แต่อย่างใด
นี่เราต่อให้มันบางเราเราซื้อแค่ปืนพกอะแค่หมดปืนพกอะเราปล่อยให้มันซื้อไรเฟิลเลย
โอ้โห มึงจะเล่นมึงจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมมึงจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม กูสาดูในไลฟ์เฉยๆไอ้สัตว์นี่
ไม่ทำก็
ไอ้เหี้ยให้กูดูไลฟ์เซเว่นไนท์ดีๆไม่ชอบ
Focus now. Eyes off me.
มัวแต่เหม่อเว้ยต้องลงโทษลงโทษ
Where are you? Marked one.
ใคร
Bring them down. Enemy B.
ก็ให้ ประมาณว่าผู้ ผู้จัดการร้านหรือหัวหน้าเราอะทำแต่ลงไปว่าไม่ได้ทำงาน
ปืนมึงไม่มีแล้ว
ก็เลยเขาก็บอกว่าให้พ่อแม่ท
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยว
ำชื่ออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมันมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม มันขี้โกงไอ้มันขี้โกง
ไอ้เหี้ยมึงสองคนแล้วมึงยังจะมา <laughs> อะไรอีกฮะไอ้เหี้ย
ขี้โกง เอออย่าไปที่อื่นดิอย่าไปที่
ถ้าเป็นอะไรมือถือมันจะมันจะไม่ดีกว่าเหรอ
ตรงกลาง
เขาขีดอย่างเดียว
Find
Last player standing.
เขียนอะไรเลย
Spike down mid.
ทำเองก็ได้ เท่าไหร่
เออยังไม่โดนเลย
พอคิดเห็นอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปเขียนไง
Please do not mistake my smile. I take this all very seriously.
ตอบอย่างเดียวเลย
เออ ถ้าเราต่อให้สุดๆแล้วนะเนี่ย
ได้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  ไอ้สัตว์แม่งเล่นทีเผลอกูนะมึงมึง
มันเล่นที่เผลออ่ะ
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยกูดูไลฟ์อยู่ไอ้เหี้ยนี่สารลอยเจมอยู่
Find a way through them.
เนี่ยเล่นรอเล่นรอไง
Where are
Last player standing.
เหี้ยมันเล่นสไนด์เล่นสไนด์ เต็มเซียน ปัง ไอ้ โอ้โห
เฉียดเฉียดเฉียดมึงไปนะไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยัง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  เอาวะนัดเดียวสองนัดยังไง
That's not ready.
อุ้ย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 
Teleport's ready.
มาแล้ววะ ยังไงครับยังไง
ไปก็เป็นปืน ก็ได้
Last round in the half.
ไม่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 ถือว่าถือว่าสมดุลแล้วสมบูรณ์แล้ว
Buy what you need. Otherwise,
สมบูรณ์สมบูรณ์ ตอนนี้กูจะได้รู้แล้วว่ามึงจะอยู่ข้างข้างบน <laughs> เบสเรามีแผนวะ วันนี้มาฟัง
แผนอะไรแผนอะไร
อ๋อ
Quiet now.
โอเค
Here.
We'll catch them. I'll find you. Marked one. Bring them down.
เสร็จแล้ว
สวยเพื่อน
Thrifty.
อุ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัวกูเลยไอ้ สัตว์
Take their guns.
เสร็จแล้วเหรอโอเค
เออปะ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 
Switching sides.
ออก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 
ออก ออกมึงออกนะ
ทำซะนานเลย
Kick them out.
Attackers win.
จะเล่นจะเล่นกูเหรอไอ้
Chamber,
เหี้ยดิ
I mark them, you shoot them. It's a good arrangement.
เนี่ยแย่ว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไง stop recording เลย <chuckles>